และพังอุ้มบุญขอเสียง FC หน่อยแล้ว ควานช้างนะคะพังนาโนนายอดิศรหลันแก้ว พังอุ้มบุญนายสุดใจโมกหอม พังนาโนมาในชุดสาวซิ่งเมืองสุรินทร์ พังอุ้มบุญมาในชุดสาวสวยเมืองสุรินทร์
นะครับทั้งสองเชือกก็ ออกมาโชว์ตัว นะครับให้ท่านผู้มีเกียรติได้เห็นกันครับ
โพสท่าสวยๆ สวัสดีท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมนะคะ ทั้งสองเชือก นาโนส่งเสียงหน่อยนาโนเชือกไหนเอ่ย bye bye นี่สาวซิ่งสาวซิ่ง น้องอุ้มบุญสวัสดีในการนอนทักทายนะคะนาโนโชว์ยกขาหน้า มาในชุดสาวซิ่งโทนสีส้มมีโบที่หน้าผากส่วนอุ้มบุญนั้นมาในชุดสาวสวยด้วยผ้าไหมพื้นเมืองสุรินทร์ สองเชือกแรกนะคะผ่านไปในการประกวดชุดผ้าไหม สำหรับดาราช้างในค่ำคืนนี้ค่ะ เชือกที่3ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพังบ่อพลอย ควานช้างนายสุพัฒน์จงใจงาม มาในชุดผ้าไหมชุดราตรีประยุกต์ บ่อพลอยสวัสดีค่ะ เป็นช้างที่อยู่ในโครงการโลกของช้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะ มาในชุดผ้าไหมของเมืองสุรินทร์เช่นเดียวกันมีมงกุฎด้วยนะคะบ่อพลอยสวัสดีค่ะ โชว์ความสามารถนะคะในการสวัสดีสวยๆปรบมือให้กำลังใจน้องบ่อพลอยด้วยนะคะ ปีที่แล้วก็เป็นแชมป์ผ้าไหมงานช้างสุรินทร์ค่ะ
โอ้ มีท่าประจำตัวด้วยนะคะ
ท่านจะโชว์ตัว
ขอบคุณน้องบ่อพลอยค่ะ
สำหรับชุดน้องบ่อพลอยนี้ก็เป็นผ้าไหมนะครับลายช้างนะครับผ้าไหมสุรินทร์ลายช้างนำมาตัดแต่งแล้วก็ประดับ นะครับมีผ้าสบายไหมแล้วก็มีมงกุฎนะครับก็สวยงามนะครับนี่คือผ้าไหมงามนามช้างใหญ่นะครับผ้าไหมกับช้างนี้สวยงามมากนะครับ
เดินเข้ามาอีกแล้วขอต้อนรับพลายนำโชค ควานช้างนายสุขประเสริฐมิ่งขวัญค่ะ นำโชคมาในชุดกุมารทอง
โอ้โหตัดเย็บด้วย ผ้า ยกตาดสีทองนะครับแล้วก็ประดับด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะตุ้งติ้งเนาะ นะครับที่มีความสวยงามแล้วก็มีมงกุฎนะครับ
เหลืองอลามมาเลยนำโชคสวัสดีครับ
โอ้นี่คือท่าโพสนะครับท่าโพส
เรียบร้อยมากนะคะ
ช้างแต่ละเชือกสามารถที่จะนะครับ นะชม ท่าโพสได้โชว์ท่าโพสได้นะครับ
ลำดับต่อไปนะคะขอต้อนรับ พังจุ๊บแจง จุ๊บแจงนะคะควานช้างนายธนกรกลางพัฒนา จุ๊บแจงวันนี้มาในชุดงามอย่างไทยด้วยผ้าไหมของอาม่า
โอ้ เป็นผ้าไหมลายโฮลสุรินทร์นะครับสีม่วงขาวตัดกันสวยงามมากวันนี้สำหรับจุ๊บแจงเอาแอคท่าหน่อยสวัสดีค่ะ
น่ารักมากๆนะคะ
น่ารัก เอาให้เต็มที่ลูกเอาให้เต็มที่
ขอชิมขอชิมขอชิม
ขอต้อนรับพังขวัญสุรินทร์หรือน้องโมเมจ๋านะคะ
โมเม
ควานช้างนายสมพงษ์สารงาม วันนี้น้องโมเมจ๋ามาในชุดมัดหมี่มัดใจ ผ้าไหมสุรินทร์
โอ้สวยงามมากน้องโมเมนะครับเป็นผ้าไหมมัดหมี่ลายช้างนะครับที่มีความสวยงามมากอ่ะโพสท่าโชว์หน่อยครับ โพสท่า
โมเมสวัสดีค่ะ
เล่นดินละเล่นดินละโอ้ยสนุกเชียร์หนูเล่นดินก่อนค่ะสวัสดีค่ะ เสียงปรบมือให้โมเม
ควานช้างนายสมพงษ์สารงามนะคะ และขอต้อนรับพลายบัวบาน
บัวบานมาแล
ควาน้ช้างนายวัฒนยูเหมือนรัฐวันนี้มาในชุดชายผู้บริสุทธิ์ชุดสีขาว
ว โอ้
บัวบานสวัสดีครับ ชื่อชุดนะคะ ชายผู้บริสุทธิ์ชุดสีขาว บัวบานกำลังจะโชว์ความสามารถให้ท่านคณะกรรมการได้รับชมนะคะ
สวัสดีครับบัวบาน ช้างหล่อมากความสามารถของเรานะครับวันนี้ มาด้วยชุดสีขาวบริสุทธิ์สวัสดีครับลูก บัวบาน เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับจะให้ช้างแต่ละเชือกได้มาแสดงความสามารถพิเศษพร้อมกัน นะครับ
ขอต้อนรับพังชื่นใจ พังชื่นใจนะคะควานช้างนายอัศดาแสนศรี มาในชุดผ้าไหมลายขัดใจแม่
โอ้ เป็นผ้าไหมลายแล้วก็ปักนะครับเขาเรียกว่าปักกระจกนะครับสวยงามมาก ปักเพชรปักพลอยเต็มไปหมด
ชื่นใจสวัสดีค่ะ
โพท่าโพท่า สวัสดีค่ะ นี่สวยงามมาก
ลำดับต่อไปนะคะขอต้อนรับพลายย
โอ้ยอดทองของเรา
อดทองนายพงศักดิ์ชาญศรีนะคะควานช้างวันนี้ยอดทองมาประกวดในชุดใจรักผ้าไหมไทย
โอ้ มีรองเท้าด้วยอ่ะถือว่าเก๋ นะครับโอ้ด้านหน้าด้านหลัง ผ้าไหมสุรินทร์ทั้งนั้นเลยนะครับที่นำมาตัดชุดตัดเย็บนะครับเอาละโพสท่าหน่อยยอดทอง สวัสดีครับ อ่ะทำยังไงอ่ะ นี
นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยอดทองสวัสดีค่ะ
หมดยังหมดยังเอายังไม่หมดยังไม่หมด สวัสดีครับสวัสดีแบบสากล
สวัสดี
shake hand shake hand
shake hand shake hand ไขว้ขาไขว้ขาอ๋อสาวงาม
โอ้ ไปค่ะ ลีลาเขาเยอะลีลาเขาเยอะทั้งควานทั้งช้างนั่นแหละ
พายสุพจน์ พายสุพจน์ค่ะควานช้างนายแสวงสุขจิตหรือในนามสุพจน์สายโยก
วันนี้มาในผ้าไหมลายลิซ่าซะด้วยโอ้โห แต่ละเชือกนี้ผ้าไหมสวยจริงๆอ่ะสวัสดีครับสุพจน์ นี
มาในชุดผ้าไหมไทยใจรักสุรินทร์นะคะสุพจน์
่
โชว์ความสามารถค่ะพายสุพจน์
เดี๋ยวกำลังหาที่ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ1 2 ฮึบ เอ้ยสวย ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับวันนี้มีช่างภาพจากทั่วสารทิศเนื่องจากว่าจะมีการประกวดภาพถ่ายในงานกิจกรรมครั้งนี้ด้วยซึ่งจะได้รับรางวัลถ้วยรางวัลจากรัฐมนตรีครับ
ท่านอนุทินชาญวีรกูลค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นถ้วยรางวัลที่เราได้เห็นกันอยู่ด้านหลังนี้นะคะ
ครับ อลังมาก
ต้อนรับพังไอด้าค่ะ ควานช้างนายยุทธการสารงามพังไอด้าวันนี้มาในชุดผ้าไหมสุรินทร์ตัดเรียบง่ายเพื่อโชว์ลายของผ้าไหมสุรินทร์ที่งดงามนะคะ
น่ารักอ่ะสวัสดีค่ะไอด้าเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะไอ สวัสดีค่ะ
น่ารักมากๆเลยพังไอด้านะคะ
นี่
ตอนนี้เราขอต้อนรับเป็นคู่เลยนะคะพลายทองคำและพลายทองแท่ง
โอ้สวัสดีครับมาแต่ไกลเล้ยสวัสดีครับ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 ทุกท่านครับสวัสดีครับ
มาแล ว ควานช้างนายประภัยและนายพินิจนะคะ มาในชุด สมัยประวัติศาสตร์สืบทอดเอกลักษณ์โบราณของไทยขุนทองคำและขุนทองแท่ง
โอ้หล่อมากวันนี้แบบโจงกระเบนนะนี่เพิ่งครั้งแรกเพิ่งเคยเห็นโจงกระเบนช้าง
พ่อขุนสวัสดีจ้าพ่อขุน
โอ้สวัสดีครับ
พ่อขุนทั้งสอง โชว์ความสามารถนะคะขุนทองคำขุนทองแท่งปีนี้ก็อายุ13ขวบแล้วนะคะ
โอ้ โอ้ น่ารัก
ขอหัวใจหน่อย
เอาหัวใจหน่อยหัวใจหน่อยหัวใจหน่อย นี
รักกันรักกั่ นยิ้มหวานยิ้มหวาน
เอา โอ้ เก่งเก่ง เก่งมาก
เป็นช้างแฝดเพศผู้คู่แรกของโลกนะคะพายทองคำและพายทองแท่ง
อยู่ที่สุรินทร์ของเรานี่เองจากรุ่นเล็กขยับมารุ่นใหญ่
ขอต้อนรับพลายนิ่งนอง
โอ้
มาเต็มยศมากๆนะคะพลายนิ่งนอง
อลังการมาก
ควานช้างนายพินิจอินสำราญมาในชุดสิงห์พญาปกปักพิทักษ์คชสาร
โอ้โห ผ้าไหม ยกแล้วก็ปักด้วยกระจกอัญมณีสวยงามมากนิดหน่องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ผ้าไหมจะเป็นลายสิงห์ด้วยนะคะเป็นผ้าไหมที่งดงามมากๆโชว์ผ้าไหมพื้นบ้านของสุรินทร์นะคะ
ลายสิงห์ ครับสำหรับลายสิงห์นี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของนักปกครองนะการปกป้องดูแล
ค่ะ
มีผ้าปักผ้าลายอ่ะ
เฮ้ยไอ้
เอ้ยใส่ก้นนี
ตึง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 ่ ตึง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 
เอ้
นอกจากจะมีมุมที่เข้มแข็งแล้วนิ้งหน่องยังมีมุมที่น่ารักน่ารักด้วยนะคะ
ย ใช่ เป็นช้างที่น่ารักอีกเชือกหนึ่งของสุรินทร์เรา ขอบคุณนิ้งหน่องต่อไป
ขอต้อนรับพลายสตางค์ ควานช้างนายวรพลอินสำราญ มาในชุดผ้าไหมเหลืองชัชวาลอ้ายสตางค์คนหล่อ้
โอ แล้วก็เป็นผ้าไหมมัดหมี่ตัดเย็บสวยงามมากนะครับสำหรับพลายสตางค์ก็เป็นช้างที่น่ารักสวัสดีครับสตางค์สวัสดีครับ
เป็นช้างที่มีคชลักษณ์สวยงามนะคะพลายสตางค์พี่สตางค์คนหล่อโชว์หน่อยแล้ว
เอาโชว์สิ นี
นี่
่
สวัสดีคร
แอคั
บเซ็กท่า
แอคอาร์ตสักหน่อย หล่อเท่ปรากฏว่าควานไปไหนแล้วครับตกตุ้มเรียบร้อย <laughs> ขอบคุณพลายสตาร์
สวัสดีครับผมสตางค์ เราต่อไปขอต้อนรับพลายโจ้
โอ้โห
พลายโจ้ควานช้างนายชาญชัยสมเจตนานะคะพลายโจ้วันนี้มาในชุดเทพบุตรนกยูง กระสับกระส่ายเป็นยังไงบ้างเอ่ย ผ้าไหมสวยงามมากๆนะคะเป็นผ้าไหมลายนกยูง
แล้วก็ปักอย่างสวยงามสวัสดีครับพลายโจ้ เอาโพสท่าสักหน่อยโพสท่าสักหน่อย โพสท่าโพสท่า โพสท่าสักหน่อยเอ้ยนี่
สวัสดีค่ะพลายโจ และขอต้อนรับพลายมงคลหรือว่าพลายเป๊ปซี่นะคะ ควานช้างนายขันชัยยอดลี เป๊ปซี่วันนี้มาในชุดหงคู่มังกร ความรักความศรัทธา เป็นลายผ้าไหมที่เย็บ ด้วยผ้าดิ้นทองนะคะในลายผ้าไหมท่านจะสังเกตว่ามีหงและมังกรและผ้าปกหน้าช้างเป็นลายช้างสามเสียนด้วยนะคะที่หาชมได้ยากมากๆค่ะ
ต้องบอกว่าสวยมากด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์นะครับโอ้โห
มาเต็มเลยนะคะพายมงคลในวันนี้
แป๊บซี่นี่ แป๊บซี่นั่นเองพายมงคล เดี๋ยวสักหน่อยเขาจะเดินแบบทหารให้ดูหน่อยสิเอาเดินเป็นจังหวะแบบทหารให้ดูหน่อยสิอ้าวไป ได้ไหมบ้างได้ไหม ไปเดินสวนสนามแบบทหารครับนี่
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พายเป๊ปซี่ด้วยนะคะ
นี่ ผม เข้มแข็งมากครับต่อไป
และพันสุดท้ายนะคะยินดีต้อนรับพังลำพูน
โอ้คุณแม่ลำพูนของเรา
ควานช้างนายธนวัฒน์เมาตยา มาในชุดนางพญาซุ้มเขียว ลำพูนสวัสดีค่ะ
คุณแม่ลำพูนอุดมสมบูรณ์มากตุมุน่ารักที่สุดนะครับ ชุดผ้าไหมงามนามช้างใหญ่ทุกท่านทุกเชือกที่ด้านหน้าลานนะครับอีกสักครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งมาทางทิศตะวันออกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้แสดงความสามารถพิเศษเมืองสุรินทร์นี้เป็นเมืองแห่งความสรานเป็นเมืองที่สนุกสนานเราจะให้รำกันตรึมสักเล็กน้อยเดี๋ยวคอยดูว่าลีลาท่าทางของช้างแต่ละเชือกจะเป็นอย่างไร ซึ่งในช่วงเย็นนะครับที่จะมีพิธีเปิดงานแสงสีเสียงนะครับช้างทุกเชือกที่เข้าร่วมประกวดก็จะมาร่วมเดินขบวนแห่และร่วมในกิจกรรมแถลงข่าวประชาสัมพันธ์งานบุญกฐินช้างและงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์เวลา 16 นาฬิกาที่บริเวณลานพระพิฆเนศเมื่อแห่เข้ามาแล้วจะเป็นการประกาศผลรางวัล 17 เชือกในนี้จะมี1เชือกที่ได้รับรางวัลถ้วยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันแห่กฐินจะรับจากมือท่านอนุทินชาญวีรกูลเลยนะครับ ขยับไปทางตะวันออกอีกนิดหนึ่งครับผม จะได้มีพื้นที่เล็กน้อย โอเคครับขยับไปทางซ้ายนิดนึงคนละนิดคนละหน่อย
โอ้ มี
เดี๋ยว
FC มอบมาลัยด้วยนะคะ
ที่จริงควรจะมอบพิธีกรบ้างแหละ เราพูดจน
เอ๊ะทำไมเราไม่มี FC บ้างคะอาจารย์โย
นะ
ต้องขอขอบคุณ FC นะคะในความรักความเมตตาช้างสุรินทร์
ถามว่า เราไม่เหมือนช้างตรงไหน
เราสองคนนี้ก็อันนี้พังบิ๊กซีนะคะอันนี้พลายโย
3ค่ะ 3ค่ะ
เดี๋ยวเราเช็คชื่อเพื่อให้กรรมการจะได้ดูแล้วก็สรุปเคาะคะแนนอีกครั้งหนึ่งนะครับไล่มาจากฝั่งนี้ครับ
พังนาโน
นาโนจ๋าสาวซิ่งนี
นี่สวัส่ดีค่ะพังอุ้มบุญสวัสดีค่ะ
อุ้มบุญ
บอพลอยจ๋าบอพลอยสวัสดีค่ะ นำโชค พี่นำโชคพังจุ๊บแจง ขวัญสุรินทร์โมเมจ๋า พลายบัวบานบัวบานสวัสดีครับพังชื่นใจ สวัสดีครับพลายยอดทองยอดทองสวัสดีครับพลายสุพจน์ พังไอด้า พลายทองคำพลายทองแท่งพ่อขุนของเราพลายนิ่งนอง พลายสตางค์ พลายโจ้ พลายเป๊ปซี่ และพังลำพูนนะคะ18 เชือกในวันนี้เราจะมาดูความสามารถแห่งสมเป็นกับสุรินทร์เมืองช้างสุรินทร์สลานในการเต้นกันตรึม
เมื่อพร้อมแล้วขอเพลงมา